เกษตรก็เป็นอาชีพที่ ดีที่สุดที่เรายังยืนยันยังทำนะครับ ท่าน ผู้แทนนะครับของกรมชลประทานทุกท่านครับ ท่านกำนันท่าน
จังหวัดลำปาง มีการทำการเกษตรแบบการพึ่งพาน้ำฝนเป็นหลัก และสูบน้ำจากแม่น้ำวัง
ดำเนินการในการที่จะก่อสร้างอาคารบังคับน้ำหรือประตูระบายน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับนะตรงนั้นมีความเหมาะสมมากที่สุด เพียงแต่ว่าตรงนั้นนะครับ
นะครับพื้นที่ประมาณ 2,100 ไร่ นะครับ อันนี้อยู่ในพื้นที่รับประโยชน์ของโครงการ ไปอีกนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปเนื่องจากว่าเรามีน้ำเพียงพอนะครับ
ระวังแล้วนะครับก็ ในทางกฎหมายหรือว่าระเบียบของทางก็ได้ ตั้ง โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมิน ตอนนั้นก็จะยังใช้เรียกว่า